สวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้านเราจะมีวิธีการมาล็อกคอนะครับผมวิธีการล็อกคอคืออะไรแบบนี้นะครับผม ไม่ใช่วิธีการล็อกคอรถนะครับผมว่าขั้นตอนนั้นวิธีการทำเขาทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาใกล้ๆเลยวิธีการใช้งานนะครับผมการในการล็อกคอรถสำหรับรถไฟฟ้าเลยนะครับอันดับแรกลูกค้าต้องกดกุญแจลงเข้าไปลึกๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมยังไม่เห็นใช่ไหมครับเข้ามาอีกครับเข้ามาอีกเข้ามาอีกนะครับเนี่ยนะครับผมมันจะมีปุ่มเหมือนเนี่ยฮะ เรากดเข้าไปอย่างเงี้ยเลยนะครับผมวิธีการล็อกคอสมมติว่าเรากดแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาครับผม ขึ้นมาดูเลยนะครับว่าตัววิธีการล็อกเราต้องหมุนกุญแจพร้อมกับตัว คอรถพร้อมกันนะครับโดยการหมุนแบบนี้ นี่นะครับผมจากนั้นเอากุญแจออกแล้วตัวคอรถเขามันจะทำการล็อกคอ นะครับผมอันนี้คือวิธีการล็อกคอสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรานะครับแล้ววิธีการปลดก็ง่ายๆแค่เสียบกุญแจแล้วก็บิดคืนแบบนี้ได้เลยไม่จำเป็นต้องหมุนตามนะครับแต่ว่าถ้าการล็อกคอก็คือลูกค้าต้องกดเบ้ากุญแจก่อนเสร็จแล้วก็หมุนตามนะครับผมก็คือหมุนคอรถกับกุญแจรถพร้อมกันเท่านั้นเองนี่คือวิธีง่ายๆนะครับผมสำหรับในการล็อกคอรถนะครับผมไม่ใช่ล็อกคอเพื่อนนะครับวันนี้เราก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย